แล้วเลี้ยงอย่างดีครับ เกรดเนื้อไม่ต้องห่วงครับ ฟาร์มของผมนี่สุดยอดครับ เนื้อรสเยี่ยมเพราะผมเลี้ยงกับมือ ผม นายบุญทองพรหมประสิทธิ์ครับ เป็นรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคต้นน้ำตำบลศรีสำราญครับ แต่ก่อนชาวบ้านเลี้ยงงัวแม่พันธุ์เราก็ขายให้พ่อค้าคนกลางครับ โดยที่ว่าเฮาต่อรองกับพ่อค้าบ่ได้ครับพ่อค้ามาเอารัดเอาเปรียบเฮานะหมายถึงว่าเฮาสิตั้งราคาเองบ่ได้นะครับเพราะเขาตั้งราคาให้เฮาหลังจากนั้นเฮาก็เลยรวมตัวกัน มาตั้งกลุ่มของเฮาครับโคขุนต้นน้ำตำบลศรีสำราญครับ ชาวบ้านทั่วไปนี่ครับสิเลี้ยงปล่อยทงครับปลูกตามทงไฮ่ทงนาครับแต่เฮาบ่เลี้ยงงัวขุนนี่เฮาเลี้ยงขังเราให้อาหารเลี้ยงแบบปานีตครับถ้าเลี้ยงงัวขุนมันสิอุดมสมบูรณ์กว่าแล้วก็ตลาดรองรับก็มีนะครับถ้างัวชาวบ้านเฮาทั่วไปนี่มันจะบ่ค่อยมีเนื้อครับมันจะผอมมันบ่อ้วนคือกับอย่างงัวขุนครับการแลกเนื้อแลกหยังมันสิคนละเกรดคนละอย่างเลยครับ ถ้าเราเลี้ยงดีมันก็มีไขมันแทรกราคาก็ดีครับและเกรดเนื้อคุณภาพ มันก็ดีครับ เนื้อนี่ต่างกันแน่นอนครับ อย่างโคขุนกับโคพื้นบ้านนี่มันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าโคพื้นบ้านมันก็กินหญ้ากินตามทุ่งนาเนาะมันอาจจะมีพวกหญ้ามันอาจมีพยาธิใช่ไหมครับแต่ของเรานี่ครับเรื่องพยาธิไม่มีเลยครับเราทำวัคซีนกันพยาธิอย่างดี แล้วเลี้ยงอย่างดีครับน้ำสะอาดอาหารสะอาดเราต้องทำความสะอาดทุกอย่างแต่ละวัน คือคุณภาพเกรดเนื้อของเขานี่ฟาร์มของผมนี่สุดยอดครับ คือในกลุ่มนี้ครับเราจะแบ่งเวรการเลี้ยงดูกันผลัดเปลี่ยนกันวันละ3คนครับเข้ามาให้อาหาร เรื่องการเบิกจ่ายอาหารแล้วก็มีประธานกลุ่ม มีรองประธานกลุ่ม ไปเบิกจ่ายอาหารทุกวันครับอาชีพหลักอยู่แล้วเนาะทำนาทำสวนเลี้ยงวัวตัวเองครับที่บ้านแต่อาชีพเสริมของเราคือเลี้ยงโคขุนนี่แหละครับ <laughs> แล้วเรื่องการตลาดเราก็ไม่ต้องเป็นห่วง คือเฮามีตลาดรองรับอยู่แล้วนะครับบ่มีแต่งัวสิขายครับตอนนี้พ่อค้านี่เขามาหาเฮาหลายเจ้าครับมาติดต่อซื้อเฮาถ้าเฮาเลี้ยงยังบ่ทันได้อ้วนเต็มที่จังซี่เฮาก็สิยังเบรกไว้ก่อนเอาน้ำหนักให้มันได้หลายๆขึ้นนะครับการเติบโตของเขานี่ถ้ากินอาหารสมบูรณ์เต็มที่นี่มันสิได้มื้อละ 1.8 ถึง 2 กิโลต่อมื้อครับ เราก็ได้แรงสนับสนุนจากธกส.ครับผู้เพิ่นให้งบประมาณมาเลี้ยงนะครับมันต้องมีทุนนะเนาะอย่างเฮาเฮ็ดโรงเรือนนี่โรงเรือนก็เป็นแสนแล้วครับธกส.เขาจะดูแลทุกอย่างครับมาเบิ่งเฮานะครับว่าอาการเฮาเลี้ยงดีบ่โครงการนี่ดีบ่นะครับกลุ่มสามัคคีกันไหมคือกลุ่มเฮามีการรวมตัวมีการปรึกษาหารือกันไปทิศทางแนวใดสินะครับคือธกส.นี่คือเขาจะมาดูแล
ก็เหมือนคนในครอบครัวเหมือนคนในกลุ่มอยู่แล้ว
แม่เหมือนคนในกลุ่มครับเขาจะมาเป็นพี่เลี้ยงเฮาซอยหาตลาด
When you're short on time, but your road is long and you need something to get there just before dawn, well, all you gotta do is pick up the phone.
ต้นทุนต่อล็อตนี่ผมตีถัวเฉลี่ยเป็นตัวมาครับตัวหนึ่งเราจะนำเข้าอยู่ที่ 35,000 จับชุดหนึ่งก็40 ตัวครับก็ตก2 ล้านกว่าบาทครับธกส.ให้วงเงินกู้มาครับของกลุ่มวิสาหกิจนี่ครับ ครับผมทำประกันด้วยครับทำประกันชีวิตเหมือนกับคนนะครับถ้ามันตายเนาะเขาก็จะรับผิดชอบให้เฮาในราคา 30,000 บาทคือเขาจะเคลมให้เฮาแล้วไว้ง่ายก็จ่ายค่าสินไหมนะครับถ้าเป็นโครงการของธกส.เพิ่นสิเฮ็ดประกันงัวนี่หัวประกันงัวทุกโตครับเพื่อไปทดแทนค่าสินไหมที่เฮาสูญเสียไปนะครับเฮายังสิบ่เสียไปเลยเฮายังได้คืนแน่นะครับ แต่โครงการนี้ดีครับโครงการโคขุนระยะสั้นนี่กลุ่มเราจะไม่ได้แตะเงินเลยการปัญหาทุจริตตันปัญหาเรื่องคณะกรรมการเรื่องเงินเรื่องทองเราไม่ได้แตะเลยครับธกส.จัดการให้เราเลยเงินเราจะไม่รั่วไหลพอขายได้โอนเข้าบัญชีกลุ่มธกส.ครับเข้าธนาคารธนาคารก็หักใส่นี่เหลือธกส.ก็มาหารแบ่งกำไรกัน มีธกส.สนับสนุนแล้วมีความตั้งใจมีประสบการณ์แล้วเราจะทำเป็นอาชีพหลักให้ได้ครับ